เอาไหนละเบลอพรือพ่อกู มึงว่าพรือ พ่อกูเบลอพรือ แต่คนจ้าเปรต เห็นแม่มก้องปล่อยเจ้าไม่อ่อนใจกางเกงใน ไอ้จ้าไปไหนเดี๋ยวนุ่งผ้าจักโย่ไอ้ผัวก่อน แล้วเห็นว่าถูกยิง ถูกเปรตเนี่ยยัง ไปถึงก็ไปนั่งออกกลางวงพอดี ทีนี้ไปนั่งออกกลางวง กางเกงในก็ไม่ใส่ ก็ลูกไก่มันผ่านเนี่ย พอลูกไก่มันผ่านนี่ ลูกไก่อันแล้วไปอยู่ในหว่างร่อง ลูกไก่ไปผ่านอันนี่ ลูกไก่มันรั่วรูร่องไปเลย แล้วถึงที่ดังโป้งนะ เย็ดแม่มใครยิงอะ ก็ไม่ถูกยิง ใครยิง แล้วถึงใครไอ้ลูกที่ยิง ใครยิงอะ ตดนี่ ก็นั่งกินน้ำตาลอันนี้ก็ตดเอง พอตดเองที่ก็ตกใจตด พอตกใจตดก็ยกขึ้น แล้วพอยกขึ้นไอ้รังไข่มันติดอยู่ในรูขวา ก็ไข่มันขาด ไอ้ทีนี้โต้ไม่ไป ว่าเลือดจักจัก พอจังหวะถูกยิงแล้ว พอเนอะ กูถูกยิงแล้ว ไม่รู้ใครยิงแล้ว มาเนอะยิงอะ ตดเองอะ ตั้งตด ตดไอ้เดือดตกใจนี่ เห็นไหมเว้ย ดีแต่พ่อสู้ แต่พ่อเราไม่ดีเลย ไม่ดีแต่พ่อไอ้หมีก็ อาจารย์เราละไม่ พ่อหมีก็ตรง ก็ครูหมอก็ พ่อนายลูกหมี พ่อไอ้หมีก็ตรง ทำใจเคยไม่บายตรงไหนแหละ พ่อหมีก็จับลงทั้งเป็น อ๋อ พ่อเราหมอกลางบ้าน ตายเรียบร้อย พ่อไอ้หมีตายกับเปรต ตายพรือที่ตายกับเปรต อ๋อ เบลอจ้ะ ก็ทำใจตรงไหนแหละก็ลงไม่หยุด ก็จับลงไม่หยุด พอดีว่างานเป็นเบาหวานมั่ง เป็นความดันมั่ง พอดีคนตกตกเล็ก ซอย <laughs> ใจอะ พอแกลงรุ้งเลยคืนนั้น ซอย แกว่าไม่รู้เคยเล่นครูหมอหน่อย เห็นดังตุ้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 ง กูไปเลยว่าเจ้าพ่อตายอยู่แล้ว แล้วเคยเล่นครูหมอไหนไอ้ลูกที่พ่อมึงลงจนตาย เปรตนี่พ่อเราก็ดีใจกูบัดซี่ พอดีคนกูมันเก็บยางเสร็จนี่ พอเก็บยางเสร็จอันนี้ก็ตุ้งงั้นกูล้างแล้วก็กูคว่ำมาที่ชายคา แต่ถึงไซอะลูก พอดีคนมันตกอะ พอคนมันตกหรือพอคนแรงน้ำค้างงั้นนี่มันย้อยทางเบื้องไปตกลงขี้ตุง ป้อง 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 ว่าพ่อก็ลงทั้งคืน ตายโหงปรางปอด ดีแต่ไม่ติดลูกไป เหมือนไอ้ทองเบลอติดลูกมัน พอละเด่น พอละ กูแต่งกับเรา เฮ้ แกไป โอ้ย ปักแพ้วไปแล้ว ไป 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 จับพนันลาท่านอาจารย์กับลาท่านอาจารย์ ว่าอีว่าบทลาอาจารย์ตรงตามคำ เฮ้ ไม่ต้องว่าแล้วแหละ ไปแต่ช่วยเลยปักแพ้วนะ กับลาอาจารย์ ลากับลา ลา ลา และเดินชมวิวหน้าทิวทัศน์
เดินจนอยู่ที่แตกและนักแรงไงรันภูเขากันซับซ้อน มันเลยเป็นร้อนวับวับ มีหินแตกหินหลับนะมันสับมันสอนบางก็อ่อนบางออก พอบางโคกสลับ มีต้นไม้กลางแนวดินมีพักชิ้นมาจับเสียงแวววับกุกกูกัน เปิดสนั่นไป ยังมีแต่น้ำใจพี่นะมันไหลเจียว ไล่รถเลี้ยวไปมานะตามสายชลาละ น้องปะแปวจำบันไม้สบายใจแล้วมุ่งไปสะตา ออกงามเออพลานโค ณ ที่นครกันทารมประเทศพี่น้องครับ วันนี้ยามเช้าตรู่ องค์กษัตริย์รามองค์พระนางเจ้ามะลิวัลย์พร้อมด้วย องค์ชายรามนรินทร์ และก็ตาโหรวิชัยก็ขึ้นมาเฝ้า วันนี้เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไร พี่น้องติดตามเชียร์กันต่อมา เชิญนะครับ ละโหรจึงหยิบกระดานดำ ละโหรหยิบกระดานดำขึ้นมาทำลงเลข สมองเอกรู้ครบ รอบคู่นะ สูญจะแม่นยำ ที่ว่าชำนาญรู้เหตุการณ์ได้แม่นยำ ละโหรจึงเทศน์คำทำนาย กราบถวายบังคมหม่อมพ่อ เรียกว่า จากที่หม่อมพ่อทรงพระสุบิน เกล้ากระหม่อมได้ทำนายความขวัญรู้เป็นที่แน่นอนแล้วพระเจ้าค่ะ ท่านทำนายความขวัญเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รู้แล้วหรือท่าน เกล้ากระหม่อมทราบเหตุการณ์ในการทำนายครั้งนี้เรียบร้อยพระเจ้าค่ะ นั้นก็บอกมาเถอะโหรวิชัยนะ ว่าความขวัญของเรานี่มันเป็นยังไงบ้าง คือเป็นนี่หม่อมพ่อ เรียกว่าเกล้ากระหม่อมไม่อยากจะกราบทูลในการทำนายในครั้งนี้ ถ้าหากว่าท่านไม่บอกแล้วเราจะรู้ได้ยังไงโหรวิชัย ว่ามันจะเป็นขวัญดีหรือว่าขวัญร้าย บอกมาเถอะ เรายอมรับได้ เราเป็นกษัตริย์ แต่ว่าเราไม่เชื่อโหรแล้วเราจะไปเชื่อใครนะ บอกมาเถอะ บอกเถอะนะท่านโหรวิชัย บอกไปเถอะ ความขวัญเป็นยังไง บอกเถอะนะท่านนะ บอกไปเลย ถ้าเป็นนั้น เกล้ากระหม่อมจะรายงานคำทำนายให้หม่อมพ่อได้ทรงทราบ บอกมาเถอะพระเจ้าค่ะ ตำราโบราณกล่าวขานว่าไว้ ขวัญนั้นจะร้ายจำไว้ท่านนา ขวัญว่ายักษ์ท้าวโตตาวยารา ควักดวงเนตรขวาของท่านเอาไป ออกเป็นเศษรกตกที่เสียหาย เป็นอันตรายบ้านเมืองเรื่องใหญ่ ลูกชายที่มีอัปรีย์จัญไร เพราะว่าจิตใจมันชั่วช้าการี จะกลายเป็นยักษ์ภายใน 7 วัน ฆ่าพ่อแม่นั้นไม่ได้ปรานี ไม่คิดบาปบุญพระคุณที่มี ฆ่าพ่อแม่นี้ที่กล่อมเกลี้ยงเลี้ยงมา ถ้าหากขืนปล่อยลูกคนนี้ได้ ชะตาเจ้าร้ายจำไว้ท่านนา ให้รีบจัดการประหารชีวาเสียแต่เวลาครบเสร็จ 7 วัน ถ้าหากขืนปล่อยพ้น 7 วันนี้ คงจะไม่มีหน้าทางแก้แปรผัน บ้านเมืองมอดไหม้เป็นไฟประลัยกัลป์ จงดับไฟพลันเสียแต่ต้นลม ไอ้ยะ ไอ้ที่มันเป็น ฟังโหรทำนาย
อันดับก็ลาไว้ดิ
กูเกลียดเลย ฟังโหรทำนายรู้ว่ากี่ยก พูดเปรียบหยิบยกขึ้นมาเฉลย คนกลายเป็นยักษ์จักไม่มีเลย ผู้ใดใครเอ่ยมันจ้างจ่ายไหว้วาน ให้พ่อฆ่าลูกละไม่ถูกราตรี ไอ้พวกอัปรีย์มันน่าตีกับขวาน
เฮ้ย ที่ตาโหรนั้นมาเลยพลางปอน
นี่คำทำนายเป็นไปตามแบบนี้แหละพระเจ้าค่ะ ท่านหมายความว่าถ้าว่าเราขืนปล่อยรามนรินทร์เอาไว้ หม่อมพ่อลองคิดแลให้ดี ว่าตอนนี้ในนครกันทารมประเทศของเรา 3 วันดี 4 วันร้าย บางทีทหารสาบสูญ บางทีนักสนมสาวชาววังสาบสูญ หาไปพบถึงเป็นกองกระดูกอยู่ใต้ราชบัลลังก์ ทีนี้เหตุการณ์นี้มันจักจะเกิดขึ้นบ่อยๆ เสียแล้วพระเจ้าค่ะ จริงด้วยเพคะพระทูลกระหม่อม เดี๋ยวนี้มีนักสนมของวังนี้หายสาบสูญไปวันละคนสองคนนะเพคะ มันนี่แหละพระเจ้าค่ะ ถ้าหม่อมพ่อไม่รีบจัดการ จะเรียกว่านครกันทารมประเทศอาจจะไม่มีในแผนที่ก็ได้ เชิญพักผ่อนตามสบายนะโหรวิชัย เกล้ากระหม่อมทูลลาพระเจ้าค่ะ ทีนี้เราเนี่ยเป็นกษัตริย์ ในเมื่อกษัตริย์ไม่เชื่อโหร เราจะเชื่อใคร เพราะโหรนี่ก็แต่งตั้งให้เป็นคู่ราชบัลลังก์มาแต่สมัยบรมโบราณแล้ว พระทูลกระหม่อมพักใจเถอะนะเพคะ ทรงพักผ่อน แต่หม่อมจะได้พูดจากับลูกเอง ทูลกระหม่อมเชิญทางนี้เพคะ โถรามนรินทร์ เข้ามาหาแม่หน่อยเถอะลูกนะ แม่ไม่รู้จะพูดอย่างไร แม่มันพูดไม่ออกเลย มาหาแม่หน่อยเถอะลูก มานี่เถอะนะลูกนะ รามนรินทร์ มาหาแม่หน่อยเร็ว ลูกรักของแม่ ลูกนี่คือแก้วตาดวงใจของแม่ ลูกนี่คือลูกรักของแม่ ลูกนุ้ย
ซอยไหมกัน ฮะ ซอยไหมกัน เคยเอาเจ็ดมาแล้วก็เหยียก จะไม่เอาเหยียกเบอร์ใด เห็นแต่ลูกนุ้ย ไอ้ลูกนุ้ยนุ้ย ไอ้เจอมาใจลูกนุ้ยกู อ๋อ ลูกนุ้ยนี่แล้ว
รามนรินทร์มาหาแม่เถอะลูก มา มาให้แม่กอด มาให้แม่ได้ แม่ไม่รู้แม่จะทำไง แม่เนี่ยมันมึนงงไปหมดเลย มาหาแม่หน่อยเถอะลูกนะ รามนรินทร์มาเถอะนะลูกนะ รามนรินทร์ ออกไป มึงอย่ามาพูดตอแหลดีกว่า ตอนนี้คนของกูเนี่ยได้สะกดได้ติดตามรอยมึงมาทุกระยะทุกวิถีทางทุกเดือนทุกวัน แต่กูไม่รู้ว่ามึงน่ะคือใคร แต่คนที่ตายตายเพราะมึง มึงไม่ใช่แม่ของกู โถรามนรินทร์ จะตายโหงยังพูดได้อีกเลยลูก เอา
นี่ละแม่ได้ปะนั่นแล้ว โถรามนรินทร์ว่ะ จะตายโหงอยู่แล้ว
มึงเล่นใจเองแต่น้อย
อ้าว ไอ้นี่กูให้มึงฟังแล้วกูได้ยินอยู่นี่ ไอ้บ้ากันเลยจริง
รามนรินทร์ มึงบอกมาสิ สิ่งที่มึงต้องการที่สุดในตอนนี้ มึงอยากจะรู้อะไร มึงบอกกูมาสิ กูอยากรู้ว่ามึงน่ะเป็นใคร เดี๋ยวก็รู้ว่ากูน่ะเป็นใคร นี่ไงล่ะ กูเป็นใคร
อะโจ้โหย โอ้
ไอ้รามนรินทร์ วันนี้ก่อนที่มึงจะตายโหง กูจะให้มึงรู้ว่ากูน่ะคือใคร กูนี่แหละที่เป็นคนที่จับแม่มึงไว้ และกูก็ได้แปลงร่างมาเป็นแม่ของมึง แล้วแม่กูอยู่ไหน จะตายโหงตอนไหนกูไม่รู้ แต่ที่กูรู้ว่าวันนี้นี่คือวันตายของมึง
ไอ้ยะ แล้วแต่จริงตัวเดียว นมมันกลางๆ จริงนะ อ๋อ ไอ้ร้อยแต่ไอ้ยะก็แล้ว นมมัน ตายโหงไป เอาไอ้จริงดีอยากนี่กินนมกัน อ่ะ
แสดงว่าแม่กูจะตายโหงแล้วก็ไม่รู้ตอนนี้ แต่วันนี้มึงสบายใจได้ว่ามึงได้ตายตามแม่มึงไปอย่างแน่นอน ขอให้มึงโชคดี รามนรินทร์ โชคดี <laughs> โชคดีนะเว้ย
เรียบร้อย มาแนวเราก็รับมีดจักเดียวก่อน พัดมีดน้อยๆ พัดมีด พัดมีดได้จะดังเหมือนกลองเรือพระเนาะ ไปดังวิบวิบวิบ ทำเป็นนั้น พัดมีดจักนิด พัดมีดจักนิด เฮ้ย นั่นนะ เจ๊งไปนั่น เจ๊งไปนั่น อย่างนั้นเลยพัดมีด เจ๊งที่ดังเปรี้ยงทีเดียวอะ เกล้ากระหม่อมนายนิก กราบถวายบังคมองค์ชายครับ เกล้ากระหม่อมนี่มาในฐานะเพชฌฆาต ขอให้องค์ชายนี่เรียกว่ายกโทษโปรดเกล้าเกล้ากระหม่อมเถิด เกล้ากระหม่อมทำตามราชหน้าที่ครับ
ไอ้ยะ
รวยจังไอ้พวกนั้น เคย ไอ้เพชรดิก อ่ะ เป็นเพชฌฆาต ดิก ว่าเพลงหน่อย อีใจได้แล้วน้องนาปีร่วงก็จักตัวสิ ไอ้ไรที่มึงเอาอ่ะ ยาสูบ
ยาสูบไหนอะ เดี๋ยวมึงเอา ไอ้นั่นที่มึงคาบอยู่น้อง ให้พี่หลวงตัวสิ แม่มึงเปียก ไอ้นี่ปากไว้เปรต ไม่ใช่ยาสูบ อ๋อ นุ้ยแหละเพื่อนกับยาสูบ ปากมันก็แล้ว ไอ้เราเข้าใจได้กัน ไอ้เราคือนายเพชฌฆาต นี่แหละนายดิ๊ก ไอ้เท่งรู้จักไหมไอ้ดิ๊ก ผมไม่รู้จัก ไอ้ดิ๊กก็ตระกูลคนดัง มาแต่ฝรั่ง <laughs> ถูก ถูก ไอ้ดิ๊ก เอ้า มันไม่รู้ตี นามสกุลหรั่ง ไอ้ดิ๊กไอ้นามสกุลหรั่ง เออ ไอ้นามสกุลได้แต่ดิ๊กฟลอ ไอ้ดิ๊กไอ้นามสกุลฟลอ เออ อันก็เรียกดิ๊กฟลอ ดิ๊กฟลอไปนะ เรียกแม่มัน ดิ๊กฟลอ ดิ๊กฟลอ มันนอกเพลก นาคาจะก่อนว่าไอ้เพี้ยนกันแล้ว จัดเปรตจริง ไอ้เพี้ยนกูตะวัด เอา ตั้งแก่ๆ ได้ร้อย แต่ไปนอนบ้านกู กูไม่นอน ก้อย ไอ้ดิ๊ก ไอ้กลัวร้อย คนแก่กำก้อยตาย ปากมันดู ไอ้เปรตนั่นจัดว่ากูจริง เป็นนี่นะครับองค์ชาย องค์ชายต้องการอะไรก็เรียกว่า ดับคิดถึงคุณพ่อ คิดถึงคุณแม่เรียบร้อย แต่เนี่ยกระผมนี่เรียกว่าต้องทำตามหน้าที่ ไม่ที่ทำพรือ ให้เวลา 5 นาที คิดไรคิดไร เสียใจที่สุดพี่นุ้ยพี่เท่ง เราไม่รับเสียใจเลย อะไรไม่ตายนี่เสียใจเพื่อเด็ก ผมเสียใจที่ให้พี่นุ้ยพี่เท่งต้องมาตายเพราะผมในครั้งนี้ ผมอยากจะตายคนเดียวด้วยครับ อ๋อ อย่าคิดเป็นนัก คนเราอยู่ด้วยกันก็ไม่ที่ทำพรือ ร่วมทุกข์ร่วมสุข ใช่ไหมหนุ่มน้อย ถูก เราก็บอกแล้ว ร่วมทุกข์ร่วมสุข เวลายังก็กิน เวลาไม่ก็อด ใช่ไหมเท่ง เออ ร่วมทุกข์ร่วมสุข ร่วมอยู่ร่วมเป็น ก็ตายกันกูไม่ แต่ว่า อ๋อ เวลาที่ตายกูไม่ขึ้นแล้ว ไอ้ทุกข์ก็ทุกข์ ไอ้ทุกข์ก็ทุกข์ กินก็กิน แต่ว่าตายกูน่าจะได้ลาออกอะ อะไรที่มันเป็นขึ้นนะ นี่แสดงว่ามึง ไอ้กูมันตายก็ตายจริง ไอ้เท่ง เออ แต่กูมันโลกหลายคนโด เรื่องนี้กูโมฆะจริงนะไอ้มึงจ้ะ ตอนนี้ก็เลยกูกับองค์ชายเราได้ที่ตาย ไอ้เท่งนั้นโลกเรียนอยู่มั่ง ไรก็มั่ง แล้วทีนี้ ไอ้เท่ง ทีนี้ถ้ากูตาย ถึงเมียก็ไม่ได้บอก เมียจะตกใจ เมียจะว่าศพอยู่แล้วว่าหนุ่ยไปไหนวะ บ้านไม่หลบ เป็นนี่ได้เท่ง ให้กูไปบอกเมียสักเดียว เดี๋ยวกูค่อยมา เฮ้ยยะ มึงหลบบ้านก่อนตัวมาตาย ไอ้เท่งก็นักแย่งไงจะปอดดิ แต่ก็จะตายกี่คนเนี่ย มึงตาย องค์ชายตายแล้ว ก็ได้ทำศพ ทำไมกู อ๋อ แสดงว่ามึงที่ไม่ไปที่ทำศพกูองค์ชาย เออ ไอ้เท่งกูผิดไปอ่ะ
Rồi, tắc kìa. ต่อเดียวหักเบี้ยลูกกูให้มันมั่ง ให้เคยตักแกเนี่ย ไม่นอนตีป่านนี้ กุ๊ก อ่ะ มันจะเล่นกับตักแก จบ อะไรถึงได้ไม่ได้ปลาจำเบอร์ดิอ่ะ ตุ๊ก คนไม่ได้ตายบ้ามยังจำได้โตก จริงไอ้เจ๊ แต่ได้กูแต่ว่ามันไอ้ยะ มึงจะตายไหม ตายก็ตายนะแต่ว่าตายพลือมันก็ยิง สมัยนี้ยิงก็ได้ฉีดยาก็ได้ ควันก่อนก็ไม่ควัน ไม่ควัน ตายไอ้ได้เดียจริงแต่ว่าตายจะไม่ทันรู้ตัว ถ้าตายไม่ทันรู้ตัวยิง ยิงปันพรือ ยิงเป้า ยิงเป้า แต่ที่ไม่ตกคนเห็นว่ายิงเป้า เลย แล้วก็ทำพรือ ก็เอาคนไปถึงที่นี่กัน เอาคนไปถึงกับบังผ้า ก็ปิดตา แต่ทีนี้โบยิงกันอยู่ประหน้า แล้วก็ทำจุดไว้ ทำจุดเป็นพรือ ทำจุดไว้ที่ผ้านะว่าหัวใจอยู่ตรงไหนก็ยิงตามจุดนั้น ทีนี้นายเพชฌฆาตคนที่ยิงมาถึงก็จัดการเอาปืนมาถึง ตั้งไว้ที่ ก็ตั้งปืนแล้วก็เล็ง เล็ง เล็งไปที่ก้อย เล็งไปที่เรา นายโบที่ยิง มันเอาปืนถึงเล็งไปที่เรา เอานิ้วใส่เข้าไปที่นกปืน เอานิ้วใส่ไปที่นกปืน พอนิ้วใส่ที่นกปืนแล้วถึงตาก็เม็ง ก็เม็ง เม็งตา ก็เม็งตา ก็เล็ง พอเล็งเสร็จตรงนั้นเนี่ยก็จัดการนิ้วนั้นก็อยู่ที่นกปืนแล้วใช่ไหม จึง พอเอานกปืนนั้นแต่นิ้ว พอเล็งเสร็จก็เหนี่ยวไกก็ทันที ไอ้ไหรวะเท่ง ไอ้ไหรวะ ไหนไก่ไปได้แต่ออกหลาด ตลาดไหนอะพี่ เดี๋ยวเล่นไอ้เท่งวันนี้ไก่เดี๋ยว นี่คนกินที่ตายโหง เห็นแม่ปล่อยให้ไปเลย ลบลืมมาเลย เดี๋ยวเล่นว่า ก็เจอนะไก่ แกเหนี่ยวไก่น้อย อย่าบ้ายอตัวกูมาแต่ยอบยอ